นี่นี่คุณพี่ เห็นรูปหลุดครูภูผาที่เขาส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มผู้ปกครองไหมคะ
เฮ้ยเห็นแล้วค่ะ นี่ขนาดเป็นโรงเรียนชายล้วนนะคะเนี่ย สอนกันมาแบบไหนอะ
นี่แกอีดินมันแซ่บมาก ก็เห็นอยู่แหละว่าไปช่วยงานครูภูผาบ่อยๆ ไม่นึกว่าจะแอบแซบกัน
เอ้า นี่แกไม่รู้เหรอว่าดินกับครูภูผาเป็นแฟนกัน ฉันน่ะติดตามสตอรี่ไอจีมันอยู่ ฉันก็เห็นมันลงรูปคู่อาจารย์ออกจะบ่อยนะ มึงเห็นรูปไอ้ดินกับครูยัง กูเห็นอยู่โรงเรียนเป็นคนเงียบๆที่แท้ก็เกย์แอบแมนเหรอวะ เออ กูเห็นละ เทอมก่อนนะ มันเคยมาชวนกูทำงานกลุ่มเดียวกับมันด้วย สงสัยแม่งชอบกูแน่ๆเลยวะ ขนลุกชิบหาย
ประกาศ ขอพบคุณครูภูผากอบกิจพินิจการ และนายธนาดลอึ้งสวัสดิ์ที่ห้องผู้อำนวยการในเวลานี้ด้วยค่ะ ขอพบคุณครูภูผากอบกิจพินิจการ และนายธนาดลอึ้งสวัสดิ์ที่ห้องผู้อำนวยการในเวลานี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ